น้องไบร์ทเหนื่อยพี่อยากฟังเพลง ท่านผู้ชม อินเทนเลยตอนนี้
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เรา
น้องอย่าทำไปเล่นมันเป็นเพลงมี
ปัว นี่หนูกำลังปลุกใจอยู่ค่ะ <laughs> พี่ยุทธเริ่มดีกว่าเพราะว่าเสียงพี่ยุทธมันจะเหมาะนะคะมันดูฮึกเหิมอะค่ะ หนูจะทำจังหวะให้
อันนี้มันเป็นเพลงในสไตล์ที่มีความฮึกเหิมแต่ว่าโดยสนอของเขาเนี่ยมันจะออกมาในทำนองเป็นเพลงสนอ
อืม อือหือ
ถ้าพี่นะอยากให้พี่ร้อง
ทำไมคะสันติลุนเพ
หัวใจถูกแทงกี่ขัวตามตัวถูกฟันกี่แผลเคยยินไหม
อืม อืม
เอางั้นไหม
อืม เอา
เข็นฆ่ากันทำไมอะไรเนี่ย พี่ดุไปน้องดีกว่ามันต้อง บ้านเมืองอย่างนั้นนะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เราพวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยดินแดนพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนั้นการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
น้องไปขึ้นคอนเสิร์ตของพรรคส้มเขาได้นะ
<laughs> ไม่ดูเก็บลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ฮะ
ให้พี่ยุทธเลย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนถิ่นแดนไทยรวบรวมไว้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อยากบากบั่น ก่อนนั้น <coughs> เคยแตกสารสั้นเซน แม้กระนั้นอย่างรวมใจช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กิน
บนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพาทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงผีดาร้องไม่ได้นะคะ
นะ อ่ะไม่เป็นไรกองทัพอากาศเขาไม่ว่าเราหรอกถ้ามาเก็บลิขสิทธิ์หรือมาปลิวนะ กองทัพอากาศ
ค่ะ
เปิดเลย
บ้านเกิดเมืองนอนนี่แหละค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเป็นการ present โดย อะไรนะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร Royal Thai Air Force
ค่ะ
หรือกองทัพอากาศไทย แล้วก็เป็น นี่ เดี๋ยวจะมีภาพประกอบเป็นการเตรียมความพร้อมเมื่อวาน ขออนุญาตนะหน่วยทหารต่างๆเวลาผมอาจจะไม่สามารถไล่ได้ทุกหน่วย ผมก็จะว่ามีมากกว่านั้น นี่มีทีมงานไม่ปริ้นมา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษยังมีเลยน้อง
ใช่
พลรบพิเศษอะลพบุรีอะ
มีค่ะทหารรบพิเศษอ่ะ ใช่ใช่ที่ลพบุรีก็มีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยที่ไหนยังไม่แสดงตัวต้องออกมาเลย เอาไหนไหนเอาเปิดดูเป็นการพักตรงนี้สักนิดหนึ่ง อันนี้เป็นทหารเขารวมใจกันแสดงการพร้อม
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสั้นเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่น ถ้าธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอก
ได้ไหมน้อง
มันยากนะคะ
นี่มีเสียงไกด์แล้วนะ เนี่ยรบพิเศษใช่ไหม รบพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ที่ลพบุรีใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยนี่แหละคูเลตไง
ขุดคูเลต
อันนี้เป็นในค่ายที่ลพบุรี เอาน้องได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้อะค่ะ
มีไกด์แล้วนะ
ยากนะ
ขอหวานๆแบบนี้
พี่ยุทธเลยค่ะน้องหนูร้องไม่ได้
พี่ฝากไปให้โตได้ไหม
ให้ตัวร้องเพลง
ให้น้องร้องแล้วให้โตเล่น พี่อยากได้เวอร์ชั่นนี้ จริงๆ
นึกสภาพ
เปียโนแอนเมีย
<laughs> สภาพ
ฮะ เอาไหม
<laughs> สภาพ
มันต้องเข้ามากเลยเปียโนได้ไหมต่อดูอยู่เปล่าตื่นยัง พี่ขอเพลงนี้สักเพลงหนึ่ง ได้ไหม ให้ภรรยาเนี่ยร้อง ครูน้องดูลักษณะของภาษานะ เพลงสมัยใหม่ทำไม่ได้นะ
ค่ะ ใช่เนื้อดีมากค่ะ
ใช่ไหม ไม่เอาคืออะไรไม่เอา
<laughs> ไปไม่ต้องร้อง
ไหน ฟีลลิ่งครอบครัวรักชาติน้อง ฮะ
<laughs> คุณผู้ชมบอกว่าฟีลลิ่งครอบครัวรักชาติ
ใช่ นี่ไง ฟีลลิ่งครอบครัวรักชาติเลย <laughs> แล้วพี่อยากจะรู้ว่ามันจะมีความ modern ขึ้นน่ะ โตเมื่อไหร่พร้อม
<coughs>
พี่ไปดูการบันทึกเสียง ได้ไหม พี่ขอ เพลงนี้เป็นตำนานสมัยใคร
พลเอกประยุทธ์ค่ะ
ชอบมาก ถ้าเกิดไปดูงานที่ไหนนะ ตอนนั้นเป็นนายกลงพื้นที่มีโรงเรียนหนึ่ง
อืม
ถูกใจมากท่านนายกตอนนั้นนะ
ค่ะ
เด็กๆนักเรียนพากันร้องเพลงรวมถึงคุณครู เพลงนี้ปุ๊บพลเอกประยุทธ์หน้ามีความสุขมาก
เพลงบ้านเกิดเมืองนอน
เดินร้องตามจำได้ไหม
ค่ะจำได้
ไอ้ทีมงานคิดไม่ทันเห็นไหม อ่ะพี่ขอ
จริงๆคุณอนุทินก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันนะคะ
ฮะ
คุณอนุทินน่ะ
เอาต้องมาสิเมื่อวานนี้ พรรคการเมืองต่างๆตอนนี้ที่แสดงท่าทีแล้วก็คือในนามพรรคเนี่ยก็จะมีพรรคประชาชนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีภูมิใจไทย ภูมิใจไทยโพสต์อะไรดูสิ
ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดค่ะ
ภูมิใจไทย นั่น
คือเริ่มจากคุณเนวินก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะทางพรรค แกนนำสสติดแฮชแท็กนี้กันแล้วก็ลงรูปนี้กันไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด
อ้าวเนี่ยภูมิใจไทยมาทั้งพรรค มาทั้งพรรค หมายถึงสสเขาทั้งหมดเนี่ย โพสต์เลย ใช้ pattern แบบนี้ อะไรนะไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด เพราะฉะนั้น คุณต้องคิด ระดับหัวหน้าพรรคถ้าเกิดจะโพสต์แบบเดียวกันมันจะดูธรรมดาเกินไป หัวหน้าพรรคเมื่อคืนนี้โพสต์เป็นเสียงเลย
ที่ไทยเจริญที่สุดผุดพอง พี่น้องจงแท้สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงในรบเองไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
มันเลยมีเพลงปลุกใจเพลงอื่นอีก
สยาม ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาคง ไทยอยู่ ใต้ หรือ เราก็เหมือน หมดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครรักใครรุก ต้าวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดสิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล
มานุสติถ้าใครนึกชื่อเพลงไม่ออก
ยอมสละ สิ้นแร
เพลงนี้สยามอนุสติ
ง เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม เกิดเป็นไทยแล้วใจต้องสู้ ถิ่นไทยเรารู้เรารักจริง ศัตรูหน้าไหน ไม่เกรงกลิ่น หากมาช่วงชิง ตายเสียเธอ เผ่าไทยเราล้วนคนใจเด็ด แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาติเชิญต่างรักษาไว้ แดนกำเนิดเกิดเป็นไทยแล้วกำใส่ใจ ของไทยแต่โบราณ ป้องบ้านป้องเมืองทุ่งเยา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเหลนหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะตรงนี้ประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ที่ไทยเจริญที่สุดผุดพอง พี่น้องจงแท้สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงในโลกเพลงไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
นี่ น้องน้องได้ทุกเพลงไหม นี่คุณอนุทินนี่เหมือนรวมฮิตเลยเอาไม่ใช่รวมมิตรเลย
ค่ะ
เพลงปลุกใจทั้งสิ้นเลย หากสยามยังอยู่ยังยืนยง
เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ
ปกบานปองเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
มีเพลงอะไรอีกตะกี้ ฮะ จำไม่ได้
ใครรันใครลูก เพลงเดียวกันปะคะ ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน
ท่านผู้ชม ที่ผ่านมาคือช่วงนำเสนอเบรก แล้วเราก็ว่ากันต่อ